ชอบมาก เราว่าเราได้หนังไทยที่ชอบที่สุดแล้ววันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เป็นคนจากยุคนั้นหรือเปล่าไม่รู้อะฟังดูแก่ไหมแต่ว่าดูจากทุกอย่างในหนังอะมันจริงไปหมดเลยอะทั้งแบบวิธีการของคนที่ใช้คุยกัน วิธีการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยมันแบบ ดูแล้วแบบ <laughs> อินอะ
ชอบซีนที่เป็นมิวสิกวิดีโอหมดเลยครับ ดูรู้สึกว่ามันแบบ มันล้ำมากฮะคือดูแล้วโอ้มันแทนความคิดตัวละครได้ แล้วก็เสียดสีแล้วก็ เทิดทูนไปในเวลาเดียวกันได้อะไรอย่างเงี้ยฮะมันดูจริงมากครับ
จริงๆชอบ MV กับตอนเปิดเรื่องที่พูดไปตอนเปิดเรื่องพูดได้ตอนเปิดเรื่องก็ชอบครับ คือการใช้ภาพโฆษณาของอดีตเพื่อเล่าเหตุการณ์ในตอนนั้นอะไรเงี้ยชอบแล้วก็ชอบตอนที่เป็น MV คือแบบว่าหนังเรื่องนี้คือได้กลิ่นของความเป็น 2540 มาก แบบว่า ดูแล้วเหมือนแบบว่าดูหนังจออยู่สมัยเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วมัน บรรยากาศมันใช่อะครับของหนัง
หลายๆอย่างเชื่อมโยงโดยเฉพาะ พวก MV ทั้งหลายเนี่ยแบบ คือมันเชื่อมโยงมากเพราะว่าคือตอนผมเรียนจบปี 40 แล้วหางานทำไม่ได้ผมกลับไปอยู่ต่างจังหวัด แล้ว สิ่งที่ผมดูอยู่แทบจะทั้งวันทั้งคืนก็คือ Channel V ซึ่งตอนนั้นมันยุครุ่งเรือง Channel V เลยมันก็จะดูก็เห็นภาพนี้เรื่อยๆแล้วมันก็จะเนี่ยมันคือสิ่งที่พี่ลีทำมันก็เป็นขนบ ของ MV ยุคนั้นจริงๆเลยอย่างเงี้ยครับ
ชอบหนังมากเลยตอนแรกไม่นึกว่าจะชอบมากขนาดนี้ด้วยเรารู้สึกว่า นอกจากการที่หนังวางตัวเองวางฟอร์มตัวเองว่าจะเล่นกับยุค 90 เล่นกับปี 2540 แล้วก็พวกบริบททางสังคม เรารู้สึกว่าหนังมันพา อารมณ์ของเราไปในจุดที่เราไม่นึกว่ามันจะไปได้ซึ่งเราพอใจมาก
ลืมเธอไม่ลงเท่า ไร